ยังยังไม่ได้เป็นหรอกอเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่ม เรื่องนี้สุดยอดเลยเนะนาะสนันแบบสนันแบบนั่นเลยอะ่ะ

别怕，我给你讲。